กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องหลังจากดราม่าเดือด เรื่องเสียงดังที่เกาหลีนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันก็ได้ออกมาเว้าถึงเรื่องนี้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าว แล้วก็แชร์ที่ทางพระเอกซันได้โพสต์เว้าถึงเรื่องเสียงดังที่โรงแรมนั่นแหละพี่น้อง ทางแพรวพราวเพิ่นก็บอกว่า โอ้ยก็เลยหัว ฉันจะนอนละเด้อถ้าเสียงดังจริง จะถ่ายคลิปอัดเสียงมาเปิดเด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะทางเพจดังเพจเลดี้พรทิพย์เพิ่นกะได้โพสต์หมาดๆเลยพี่น้อง เป็นในส่วนของคลิปทางที่ตอนแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันไลฟ์สด แล้วก็พูดถึงเรื่องที่ชาวเน็ตมีดราม่ากันละพี่น้อง แพรวพราวบอกว่าเขาไม่ได้เกลียดเราหรอก เขาอิจฉาว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทางเพจเพิ่นก็เลยโพสต์บอกว่าใครอิจฉามึงคะ ใครอิจฉาพวกมึงคะ นั่นล่ะพี่น้อง เป็นในส่วนของคอมเมนต์ของทาง FC ที่เพิ่นเอาขึ้นบอกว่าผีน้อยกรุณาเงียบๆอย่าออกมาวิจารณ์ พ่อระวังจะได้กลับบ้านบ่รู้โตว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าว ก็ทำเอาทางชาวเน็ต FC เขามาวิจารณ์ถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวพี่น้องหลังจากที่เมื่อคืนเนาะทางพระเอกซันก็ได้ฟาดเดือดไปแล้วยกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางคุณแพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดก็มีในส่วนของคลิปที่เพิ่นได้ไลฟ์สดเว้าถึงเรื่องนี้อีกว่า เขาบ่ได้ซังดอกแต่เขาอิจฉาประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของที่ทางชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไผสิมาอิจฉาเธอเนาะมันบ่มีไผอิจฉาดอกมีแต่เขาซังเขาฮอดตั้งแต่บ่อยากเห็นว่าซั่นว่า บางความเห็นก็บอกว่า เกลียดก็คือเกลียด อิจฉาก็คืออิจฉา มันคนละความหมายเรียนมาแบบใด เขาเกลียดขี้เดียดเอาหม่องใดให้เขาอิจฉาว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า เขาขี้เดียดจ้าไผอิจฉาสูสภาพ มีตรงไหนที่น่าอิจฉา ตลกมั่นหน้า ไผอิจฉานาง อิจฉากี่โมง อิจฉาตรงใดก่อนปาด FC คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า คนจำพวกนี้พูดได้คำเดียวจริงเนาะคำว่าคนอิจฉานี่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าข่อยงึดคิดได้จังใดว่าคนอิจฉาเว้าตลอดว่าคนอิจฉาพุ่นเขาอิจฉาคนมีงานหลายบ่สร้างภาพ แล้วบ่อวดคนรัก เขาอวดหน้าที่การงานกันแล้วซุมื้อนี้หญิง คิดแน่ก่อนสิเว้าหยังนั่นน่ะว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะ มีอะไรให้อิจฉาก่อนสภาพปาดว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าสภาพมาดูถูกผีน้อย หลงตัวเองสุดๆ คิดได้แต่ว่าคนอื่นอิจฉา มีหยังให้เขาอิจฉาแน่ คนสาบค่อนประเทศ มึงบ่ตุ๋ยอยู่ต่างประเทศกะบุญหัวมึงแล้วว่าซั่นว่าปาดพี่น้อง คอมเมนต์แต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเบิดคำสิเว้ากับนางอันนี้ เป็นโรคหลงตัวเองคักแน่ว่าซั่นว่า เอาบาดนี้พี่น้อง ก็ยังเป็นดราม่า ต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า